อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ที พี ลุงพลป้าแตน อ่ะพบกับช่องพรชัยหมูกระทะ มากันเลยครับ เอฟ ซี อ่าเป็นกำลังใจช่องพรชัยหมูกระทะหน่อยนะครับวันนี้ก็ ดูหลายๆช่องครับ ดีใจด้วยฮะ ที่ลุงป้า ไปรดน้ำอวยพรขอพรจาก เฮียพาปู่พอง นะ และ พอดี เห็น แม่คุณจินตนา ดีใจฮะขนลุกเลยครับ นะผมก็ขออวยพร ปู่พองหายไวๆนะครับ ขอสุขภาพแข็งแรง นะหายวันหายคืน อย่าพาด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรง คุณแม่จินตลาด้วยนะครับ เออคุณแม่จินตนาขอโทษด้วยครับคุณแม่จินตนาขอให้สุขภาพแข็งแรงไปไหน ไปไหนมาไหน ขอให้ปลอดภัยทุกประการ นะครับ ดูแลป้าดูแลลุง ไป ให้ตลอดนะครับ คุณแม่จินตนามาตักหมูกันเลยครับ เอฟ ซี นะผมก็ไม่มีอะไรมากครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน วันสงกรานต์วันครอบครัว นะครับ ผมอยู่ทางนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ นี่ครับหมูครับ เอฟ ซี เห็นคุณแม่คุณจินตนามาแล้วก็ดีใจชื่นใจครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ นี่ครับผัก เอฟ ซี เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ผักก็เยอะฮะ ผักก็เยอะ หมูก็เยอะ ไม่ต้องกลัวฮะทานกันอิ่มกันทั่วหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี นะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย